บน่ากินไหมลูก
ขอบคุณครับเก็บไม่ได้
<laughs> ได้แล้วครับคุณพอดครับ
สวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับทุกคนมาถึงบ้านแล้วนะครับป๊าป๊ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะลูกไปดูซิในตู้เย็นปะว่ายฐานเนี่ยรอด้วยครับฝากพ่อไปกันละครับแม่กับลูกโอ้ยฐานเนี่ยลูกป้าป้าถ่ายประทันไหนดูซิมีอะไรในตู้เย็นบนช่องฟรีซช่องฟรีซ
น อาซาคี
ป้าซื้อมาไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอดหลับก่อนป้าไม่ได้กินน่ากินไหมครับน่ากินไหมลูกไหนดูซิ
น่ากิน
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ขอบคุณครับ
โอเคป่ะไปกินกันพอดไปหยิบช้อนมาแล้วครับคนเก่งครับไหนช้อนเอาอันเทาๆนะครับออกไปกินข้างนอกกันดีกว่าป่ะน่ากินไหมครับไม่อย่าเปิดอย่างนั้นพอดแกะดีๆลูกแกะดีๆ
เก็บไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้แป๊บนึงได้แล้วครับคุณพอดครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่เลิก
แค่ครับ
โอ้ไปจ้อยอ้าวบัตรได้ของเสียบเดี๋ยวไปอ้างคนเอามานั่งกินตรงนี้ไอศครีมรสอะไรนี่ลูกเขาเรียกช็อกโกแลตชีส
เชลเลที
ป๊าป๊าขอสักคำได้ไหมครับ ป้อนป๊าป๊าด้วยป้อนป๊าป๊าด้วยคำหนึ่ง ป๊าป๊าคำหนึ่งลูกคำหนึ่งโอ้ยแสบหลายโอเค
แซ่บบ่ครับ
ครับ
สวัสดีก่อนบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับ